เพื่อนๆจำกันได้ไหมครับ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย CEO ของ Microsoft เพิ่งประกาศว่าจะมาลงทุนในประเทศไทย แต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่มีใครมาลงทุนเลยครับ ตอนนี้ก็ทุกคนต่างมุ่งไปที่มาเลเซียกันหมด 3 ยักษ์ใหญ่นะครับ ทั้ง Google Microsoft Nvidia ประกาศลงทุนด้านเทคโนโลยีในมาเลเซียกันหมดนะครับ มูลค่ารวมกัน 300,000 กว่าล้านบาท เริ่มจาก Google นะครับ ลงทุน 72,000 ล้านบาทที่ Data Center นะครับ Microsoft ก็ตามไปนะครับ 80,000 ล้านบาท Data Center AI Cloud นะครับ ส่วน Nvidia เนี่ยก็ไปลงทุนนะครับ 160,000 ล้านบาทเพื่อสร้าง AI ในมาเลเซียนะครับ ทุกยักษ์ใหญ่นะครับ ต่างบินข้ามหัวไทยไปมานะครับ ไปลงทุนเวียดนามมั่งมาเลเซียมั่งอินโดนีเซียมั่ง เพราะอะไรครับ เพราะประเทศไทยมันหยุดพัฒนาไปแล้วนะครับ ไม่น่าลงทุนอีกต่อไป ทั้งนวัตกรรมเราก็ไม่มี มีแต่โครงสร้างพื้นฐานนะครับ เราไม่มี Ecosystem สำหรับเทคโนโลยีสำหรับด้าน IT เลยนะครับ อย่างมาเลเซียนะครับ นโยบายเขาคืออะไรนะครับ เขาเตรียมผลิตวิศวกรนะครับที่เก่งด้านเซมิคอนดักเตอร์นะครับที่จะไปผลิตชิปต่อนะครับ เขาประกาศว่าจะผลิต 60,000 คนนะครับ ประเทศไทยไม่เคยพูดเรื่องนี้นะครับ สร้าง Neutral Hub นะครับสำหรับเป็นอุตสาหกรรมเพื่อเซมิคอนดักเตอร์นะครับ แล้วก็มีการลงทุนนะครับในการพัฒนาคนพัฒนาเทคโนโลยีปีละ 190,000 ล้านบาทนะครับ นอกจากนั้นก็ยังจะระดมทุนนะครับ 4 ล้านล้านบาท เพื่อมาทำให้เป็นฮับจริง ๆ อันนี้คือการประกาศของมาเลเซียนะครับ ซึ่งทำให้เขาเป็นประเทศที่น่าดึงดูดมากๆ ใครๆก็วิ่งไปลงทุนนะครับ ตอนนี้ก็มี 3 รายอย่างที่บอกนะครับ แต่ประเทศไทยไม่เคยมีการลงทุนเรื่องนี้เลย เราลองมาดูงบของกระทรวง DE กันนะครับ กระทรวงดิจิทัลนะครับ เราได้งบเท่าไหร่ กระทรวง DE นะครับ เราได้งบมาแค่ 8,000 กว่าล้านบาท แล้วถ้าไปดูไส้ในนะครับ 8,000 กว่าล้านบาทเนี่ยเป็นของกรมอุตุนิยมวิทยา 2,000 กว่าล้านบาท ซึ่งกรมอุตุก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับเทคโนโลยีนวัตกรรมสักเท่าไหร่นะครับ แต่มารวมอยู่ในนี้นะครับทำให้เงินของ DE จริงๆเนี่ยมีประมาณ 6,000 ล้านบาทนะครับ 6,000 ล้านบาทเมื่อเทียบกับมาเลเซียที่จะลงทุนด้านพัฒนาคน 190,000 ล้านบาทนี่เทียบกันไม่ติดเลยนะครับ แล้วผมจะบอกว่าประเทศที่เก่งด้านเทคโนโลยี ลงทุนด้านเทคโนโลยีมากๆ ก็คือประเทศเอสโตเนียนะครับ เอสโตเนียก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อ 20 ปีที่แล้วเขาก็ค่าแรงพอๆกับไทย ตอนนี้เขานำไทยไปแล้ว 3 เท่า เพราะอะไรนะครับ เพราะเขาลงทุนด้านเทคโนโลยีนะครับ เป็น e-government ทุกอย่างเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดนะครับ คุณสามารถทำธุรกรรมเกือบทุกอย่างในประเทศได้ผ่านทางออนไลน์ ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปอำเภอนะครับ มีแค่จดทะเบียนสมรสหรือหย่านะครับ ที่ต้องวิ่งไปอำเภอที่ต้องวิ่งไปหาข้าราชการ นอกนั้นนะครับ ซื้อขายบ้านซื้อขายรถยนต์ทำใบขับขี่ทุกอย่างออนไลน์หมดแล้วครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ประเทศไทยจึงไม่พัฒนาไปไหนเลยนะครับ แล้วเอสโตเนียเนี่ยลงทุนด้านเทคโนโลยีเนี่ย 1%ของ GDP ถ้ามองในแง่มุมของประเทศไทยนะครับ 1% ของ GDP คือเท่าไหร่ คือ 190,000 ล้านบาท เท่ากับที่มาเลเซียเขาลงทุนพัฒนาคนของเขาเลย แต่ประเทศไทยลงทุนแค่ 6,000 ล้านบาท น้อยกว่าเขา 30 เท่า เมื่อไหร่เราจะโตครับท่าน วิสัยทัศน์ของรัฐมนตรีของนายกของเรา มันเป็นยังไงนะครับ เราก็ลองดูกันนะครับ ถ้าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลเราก็จะทำการ set zero นะครับ เรียกว่า zero budgeting นะครับ ก็คือการ ทำ งบประมาณใหม่หมดเลยนะครับ เริ่มจากงบประมาณฐานศูนย์ แล้วก็ไล่ขึ้นไปว่า กิจกรรมไหนที่จำเป็นนะครับ ก็จัดสรรงบตามความจำเป็น ไม่ใช่จัดสรรงบตามที่เคยเป็นนะครับ ก็ขอให้พิจารณากันว่าประเทศไทยเรานี้ตอนนี้มีปัญหามากๆเลยนะครับ เราไม่เคยมีนวัตกรรมมานานมากแล้ว เราเป็นประเทศที่เรียกว่ากินบุญเก่านะครับ เมื่อก่อนเราโชคดีที่คนมาลงทุนทางด้านอุตสาหกรรมรถยนต์ แต่ว่าเราก็กินเรื่องของการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมรถยนต์ นอกจากนั้นเราไม่มีนวัตกรรมใหม่ๆเลยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เป็นที่ไม่น่าดึงดูดแล้ว นักลงทุนไม่มาแล้วนะครับ ก็ ต้องพิจารณากันต่อไปว่าเราจะไปทางไหน วิสัยทัศน์ของผู้นำสำคัญที่สุดว่าจะพาเราไปทางไหนนะครับ ถ้าผู้นำไม่มีวิสัยทัศน์เราก็เป็นอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็จะค่อยๆเสื่อม ค่อยๆเจ็บแก่ตายไปเรื่อยๆ โดยไม่มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ คนไม่เกิดแรงงานไม่มี สังคมผู้สูงวัย ทักษะไม่มี อันนี้คือปัญหาใหญ่ของประเทศไทยที่ต้องเร่งแก้ไขนะครับ ไม่ใช่แจกเงินอย่างเดียว แจกเงินดิจิตอลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เราก็รู้กันอยู่แล้วว่ากระตุ้นได้นิดเดียวนะครับ สุดท้ายเงินก็จะหายไปหมด แทนที่จะเอาเงิน 5 แสนล้านมาพัฒนาคนพัฒนาเทคโนโลยีทำเป็น hub นะครับ สร้าง ecosystem เงิน 5 แสนล้านนี่ทำอะไรได้เยอะเลยนะครับ สร้างเศรษฐกิจได้ดีกว่านี้เยอะดีกว่าเอามาแจกนะครับ ยังไงฝากท่านผู้ฟังไว้ด้วยนะครับ ว่าเราควรพิจารณาอะไรเป็นสำคัญนะครับ ขอบคุณครับ